ใช่เหรอ ขอตาเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นครับผม
บอสเปิดรับสายดิ
โอ้ เหลาแกล้ม
รวมพลังครับ
อ่ะ
เคาะดิเคาะดิเอาอะไรเคาะดิ
เอา มันตัด
เคาะดิ
อ่ะ
งัดเอา เอาเช็คมาอะไรมอส
ไงจาหนู โอเคไหม
รวมแล้ว
อะไรคือโอเค โอเคเพื่อตกลง
ใช่ <laughs> จาหนูโอเค ถ้าจาหนูโอเคก็โอเค อ่า อ่ะเคาะแล้วครับ
เออ
ยังไม่ขาดต้องการขาดยัง
ตัดแล้ว โอ้ตรงนี้ยังไม่ขาดโอ้ยตรงกลางไม่ขาดขาดแล้ว
เออ เออ เอา เอามา
เดี๋ยวมันรวมแล้วตรงกลางยังไม่ขาดเนาะ
เออ
ใครตัดไม่ขาด
ไม่เห็นเรา
ไหนมอสไปเช็คอ่ะ
ไปก็ผมเป่าขึ้นรวมแล้ว
เช็คไหน
สีแดงอ่ะ
วันนี้เราก็
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
จะ
พี่จำไม่ได้ก็
ใครยืมเป็น
มา
โอเคบุหรี่มาขอโอเคเออเดี๋ยวกูบลูทูธกลับบ้านนะเออเอาเอาเอามาคืนกันนี่
ตัด
บลูทูธเดี๋ยวมาคืนได้เว้ย
เออ
โอ้สายเก็บให้อ่ะเนี่ย
เอา
มา
เรา
เดี๋ยวบลูทูธเดี๋ยวบลูทูธกลับบ้านนะบลูทูธอ่ะ
มาตัดครับ ตัด ตัดตัว
โอ้สายเก็บให้นะเนี่ย
ไอ้ตัดไอ้
เฮ้ยบลูทูธผมหรือเปล่า
เหล็ก
พี่อยู่แก
ยกอ้อยออก
ธงดิ
แล้วก็
ใช่สามสี่ปีเหมือนเดิม ยังใช้อยู่เลยผม ผมเปลี่ยนบลูทูธใหม่แล้ว
อืม
อยากกินน้ำโค้ก
อยากกินน้ำโค้กอันนี้อ่ะ
ก็เปิดสิครับ
ผสมผสมกันจะอร่อยอ่ะ
<laughs> ตัดครับ
โทรศัพท์พ่อวางวาง
พรุ่งนี้จะเป็นตัวแทนของเจ้า SK ศูนย์สี่ห้า ครับ เจ้า Hitachi
อุ้ยนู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 
สองร้อย
มีมีโทรศัพท์เก่าขายมั้งครับพี่ติน มีไหม
นี่
มาจะเครื่องมาผมจะผ่อนต่อ
ตัดอยู่ตรงไหนบอก
เอาให้เมียโทรศัพท์เมียจน ไปทำไอ้บัญชีใหม่บัญชีเขาปิดหรอ
เออ
ให้โหลดแอปโหลดไม่ได้โทรศัพท์เก่า
อืม
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมนี่
นี่จอ
พรุ่งนี้ไปเรียนไหมครับไปโรงเรียนไหม
มันหยุดอีกหนึ่งวัน
วันหยุดอีก
ทุกวันนี้เหลาก็
กินนี่จมูกโดนอะไรตกบันไดนะ
เขาหล่อขึ้นนะ
บันได
เหลาเขาหล่อขึ้นเขารู้จักโพกหัว
ทำไม
ปิดหน้าปิดตา เออไม่ใช่ธรรมดาได้เหลาเนี่ย
เคาะดึงหน่อยดิเคาะดูดิมีสาว
แล้ว
อ๋อเหลาก็มีสาว
สาวหมู่บ้านนี้เขาหาคู่ชนอยู่
ใช่ไหม เฮ้ยเหลา เหลา
อ๋อ
จะชนกับเขาได้ไหมนี่ <laughs> เหลา เดี๋ยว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 ถามเหลาหน่อยเหลา จะจะชนกับเขาได้ไหม ฮะ <laughs> เหลาหัวเราะเหลาหัวเราะ แปลว่าเราชนกับเขาไม่ได้
มีสาวในหมู่บ้าน เขาหาหาคู่ชนอยู่
อืม เราจะชนกับเขาได้ไหมนี่
เออนิดเดียวตรงกลางมาเลยไอ้เรามันตัดไม่ขาด
อืม เดี๋ยวเรา หัวใจไก่ชน สู้ไหม สู้ไหม
การขาย
<laughs> เราเราฮืออย่างเดียวเลยอ่ะ
นี่กลับมาโคชีวิตด้วยอันนี้
โอ้เราฮืออย่างเดียวเลยเรา โอ้มาครับ
โอ้มันยาวไปนู่นดีกว่า
มาอยู่กับทีมงานครับผม
ผ่านแล้ว
อยู่กับทีมงานแล้วก็ อ้อยหมดแล้ว
ครับพี่ชาย
ครับ
ถ้าขุดแค่นี้ก็ขุดเทมทีเดียวให้มันหมดไปเลยเนาะ
ครับผม
เนาะ
ครับ
ใช่ไหมเท่าแก
<laughs>
ตัก
เออ
ตักเกลี้ยงยาก กิ่งไม้น่ะ
<laughs>
ไอตอไม่ได้หรอก
เออ
แต่กิ่งมันอ่ะโห
เออ
โอ้เรามันตักกินไม่ได้หรอก
อืม อืม
โอ้โหบุ้งกีบุ้งกีคนละอย่างก็พอก็นั่ง ต้องเอาตัวแยกมาด้วยคันหนึ่งใส่แยกไว้เวลาไปติดดินติดบุ้งกีแยกกันนี่เลยตั้งแต่แต่กันเออนะ
แม่มอด
ไอ้นี่ไปดูไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ ติ๊กต็อก
อืม
ไอ้คนขับรถดำนะเออแมคโครเลยนะเออใช้คนขับแมคโครมาแคะกระบะพวกแมคโครคนตักดินใส่
อืม เออ <laughs>
ตัดดินเหนียวเขาก็ต้องใส่เขาดิ
เออ
วันนี้มีกูต้องเจอทั้งน้ำทั้งอะไรไปหมดแล้ว
แต่พี่สบายเลยขายแผ่นนี้ไม่ต้องมาเตะ
เองแกไม่ต้องมาแซะ
<laughs>
ดูว่าขนาดคนขับรถไถก็ได้ตักดินใส่ยันเตะยังต้องมาเตะเขา
แต่กินเยอะได้ปวดท้องหรอก
อ่ะมา
อู้ทำไม่เคยไม่ต้อง
โอ้เดี๋ยวพี่แซะให้เดี๋ยวไปรู้เนี่ยแผ่นไอ้พี่ขายหมด <laughs> รัวเรา
<laughs>
ลอกออกให้เลย
แต่มันก็แตกเทียบกันเลย
ฮะ อะไร
อะไรวะ
อ๋ออันนั้นเป็นเรื่องปกติ
กระดูกม้าเนี่ย
ใช่
ดูเตรดนิดเดียว
อืมตรงกลาง
เนี่ยมันนี่
มันเชื่อม
มัน พี่สังเกตดูรอยเชื่อมอ่ะ
เออมันเชื่อมอ่าพอมันเชื่อมปุ๊บมันก็แตกที่อื่น
กินแต่นี่นะ อ่า ไม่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 พี่ดูรอยเชื่อมอ่ะ
เออ
พอกินฝั่งนี้นะมันไม่กินฝั่งนี้เลยนะ
เออ
พี่ดูสังเกตดูอ่ะ
นั่นแหละ
คือแม้มันล้าวแต่ฝั่งนี้กินมาเยอะดู
เออมาราวข้างในเออ
แต่ถ้ามันกินเหล็กถ้ามันกินลาบกินก้อยหายากอีก
นั่นแหละ เออ
เอ้ยเอาบลูทูธกลับบ้านไหมเราไป
เออ กูอย่างเดียวเลย
ว่าแล้วไม่เชื่อ
แกเครื่องตั้งแต่ลวดเอวแล้ว
เออ โอ
อะ
้
แกเครื่องตั้งแต่ลวดเอวแล้ว
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มีทุบอ่ะใส่แล้วทุบทุบอ่ะห้ามไปนะเออเดี๋ยวบอกนี่มันทุบทุบใส่อีกทุบใส่อีกเออ
ใช่ไหม
ทีหลังให้พูดดิ
เออ เดี๋ยวกูจะแกขาดทุน้จัดเต็มกล่องเลยดิ
โอ ใช่ไหม
กระแทกกระแทกกระแทกดำออกนี่
เออ เออ
เหมือนไอ้นนท์พี่มันเอากิ่งไม้ผมหิ้วไปหิ้วมาให้ผมไอ้นนท์เออมันก็ดึงดึงก็จบลงแล้วแค่นั้นเอง
เออ
หิ้วกลับมาอีก เอาครับ ไปเร็ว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 
อืม
นี่เจ้าถิ่น ไป
อุ้ยกำลังพอดีเลยอ่ะ
ใครว่ากินว่ากินอยู่อ่ะ
ตีปั้วมานี่กำลังพอดีเลยนี่
วิ่งไปวิ่งอยู่สุรินทร์
อืม
ตอน
อ๋อเสือ เขากินโอ้โหไม่กินเลยมาเขาให้ทุกวันอ่ะมาเป็นน่องเลยมาเบ้ย
อืม <laughs>
อ๋อ
กำลังพา ตัดตัวยกอ้อยออกครับ ก็เจ้า SK ศูนย์สี่ห้า จะจากทีมงานโทนหนึ่งไปแล้ว
แล้ว
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดพูด
จริงไหม
เข้าไปไปคางไอ้ตาล อะไรพวกเพียงไปบัว แต่เราช่วยเขา
แต่ถ้าไม่มีคอนปอนก็รู้สึกว่ามันจะยากหน่อยนะ
ตรงนี้นิดนึงไอ้ตาล
ที่น้องล็อกตัดด้วยเกี่ยวกับ
ตานิดเดียวเอง
ต้นไม้ด้วยจบ
<laughs> อ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ใช้งานแล้วหมดแล้ว
อืม หมดแล้ว
อันนี้ขาดมาแล้วข้างบนน่ะ
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ไหน
นี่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 มุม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 ล่างเห็นไหมนั่นน่ะ
เออ อ่ะ
เรา
ตัดไปทำไป
เราต่อไปเฉย
นั่นแหละตรงนั้นแหละ ติดตรงนั้นแหละ
เออสู้กันไปทีมงาน อ่ะแล้วพิมพ์นี้บ๊ายบายครับ
เอา